ทางเส้นนี้มันบ้านโคกรอเนเมืองธนคามพังเบียงจันนะฮะจะข้ามไปเบ่งคนทางเรือว่าเส้นทางนอเมืองปากได้แ่งสชญ่ยวบุดีกำลังหอดหัวัวบรรยากาศ้างทาง อากาศเย็นๆในตอนเช้าเนาะกำลังจะขามขวัวเมื่งปากไราะาม่นนำของ Cô giáo sư Chị đèo, chị đèo đồ bò Chị đèo đồ bò Nó kèng, nó nhẹ kèng Nó kèng đắng đó kì nè ก็ว่าย้ายเบิ้องมันกัดเปลี่ยนเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยเอาเงินน้ำไปแล้วมาเปลี่ยนย่างนะมาเบ่งถนนมงปากไรกัน พ้นตกนี่กับแคเน่เนาะแต่พ้นตกมาเมาื่อคืนนี่พ้นตก,กนคือว่าดีคืนไหนเต๋อขั้นพ้นพ้นตกกับแมนพุนดีเนี่ยแต่ว่าพ้นตกเมื่อคืนนี้ lúc này kèn thầu còn tốt ở nhà thang chàng này phải hai kèn thầu nó có mặt 60 kg đồ xảy đại có mặt giam số mũ xong số của nó chắc nhà của nhà nơi nhà 60 kg đồ có mặt xong, xong À, này áp điện vẫn được có trong chương trình tốt nhất xin sức đỡ